โอ้โห เพื่อต้องกดจีมันใครมันมาทำเลย อยู่ที่เกม Melon Playground ที่นั้น เฮ้ย นั่นคือใคร ฉัน คือ People ไอ้คือ People Playground เฮ้ย มาจากไหนกับเกมอันนี้ เราวับไปเลยอยู่ที่คอมพิวเตอร์ เธอทำได้ยังไง เราจะเอา เราเข้าอยู่ที่เกมอยู่ที่โทรศัพท์ เกมอยู่ที่โทรศัพท์ไม่รู้เลยจะไปจ้องเร็วเลย เฮ้ย คนเราเต็มหมดมันมากยังเลย มันไม่ได้โดนอ่ะ มา นี่ยิงมาก็ได้มาก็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  เย้ฉันชนะเย้ฉันชนะโอ้โห ผมเลือดออกเลย โอ้โหตายแล้วเหรอ จะไปจะจ้า โอ้โหตายเลยตายเลยโอ้โห มาโจตีลันเราไม่รู้เลยบ้า มาโจตีลัน ไม่ต้องฉันเลย เดี๋ยวทำให้มันตาย ปิ้ว ปิ้ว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  ปิ้ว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  โอ้ขอโทษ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  เราทำแบบอยู่เว้ย เฮ้เราจะได้ยังจะได้เย้ เย้เย้ เย้เราจะได้ยังจะได้ว้าวแหละ เย้เราจะได้ยังจะได้ว้าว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 